สายไป10 นาที เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย ข่าวดีไม่มีเช็คชื่อ และอาจารย์ก็ออกไปแล้ว ฮะ <laughs> จะดีใจก่อนดีไหม นั่นอะไรอะนุช ถึงไม่มีเช็คชื่อ แต่ก็มีงานนะ
วันนี้เป็นชั่วโมงแรกของการเรียนวิชาสถิติวิเคราะห์ เราจะยังไม่เรียน แต่ครูขอสุ่มสั่งงานพวกเราก่อนนะครับ
อาจารย์สุ่มชื่อ4 คนให้ทำงาน คนแรกก็เราได้รวบรวมข้อมูล คือสรุปข้อมูล เพศ อายุ เกรดเฉลี่ยสะสมถึงภาคการศึกษาที่ผ่านมา และเกรดวิชาสถิติเบื้องต้นของนักศึกษาที่ลงทะเบียนวิชานี้ทั้งหมด 10 คน อ่ะ กรอกด้วยจ้า คนสุดท้ายนะเธอ ก็ได้ครบทั้ง10 คนเลยนี่ ดีจัง เพราะถ้าไม่ครบอาจทำให้ผลการวิเคราะห์คลาดเคลื่อน ไหมนะ เราก็ถามอาจารย์เผื่อกรณีนั้น ผลการวิเคราะห์อาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง จะมากหรือน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ตอบ แต่ว่าครั้งนี้จำนวนที่ต้องศึกษาไม่เยอะ โชคดี เก็บได้ครบ เฮ้อ วิชาสถิติวิเคราะห์ แค่เริ่มต้นก็เข้มข้นเลย แล้วอีก3 คนที่เหลือล่ะ ก็มีประโยชน์ที่จะต้องแจกแจงความถี่ต่อจากสรุปข้อมูลของเรา โดยแจกแจงความถี่ของนักศึกษาทั้งหมดทีละลักษณะ คืออายุ แจกแจงความถี่ของนักศึกษาทีละ2ลักษณะ คือเกรดเฉลี่ยสะสมกับเกรดวิชาสถิติเบื้องต้น ตามด้วยสาธิตที่จะต้องหาอายุเฉลี่ยของนักศึกษาต่อ โดยใช้ข้อมูลอายุที่ได้แจกแจงความถี่แล้วของประโยชน์ คนสุดท้าย เธอไง แล้วฉันต้องทำอะไรไหม เดี๋ยวบอกระหว่างทาง ไปทำช่วยกันช่วงบ่ายเลยไหม หลังมื้อเที่ยงนัดประโยชน์กับสาธิตไว้แล้ว จ้า งั้นตามนี้นะ
ตามที่อาจารย์แนะนำมาว่าไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวในการกำหนดช่วงและขีดจำกัดบนขีดจำกัดล่างของแต่ละช่วงหรืออันตรภาคชั้นขึ้นอยู่กับการกระจายของข้อมูล ก็เลยต้องมาดูจากความแตกต่างของค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดจากชุดข้อมูลที่นุชทำแหละนะ
จ้ะ มาทำด้วยกันอย่างนี้จะได้ช่วยกันด้วยเนอะ ตามที่ได้รวบรวมข้อมูลนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนวิชาสถิติวิเคราะห์ดังนี้ ลำดับที่ 1 นายประโยชน์ เพศชาย อายุ 22 เกรดเฉลี่ยสะสม 4.00 เกรดวิชาสถิติเบื้องต้น A ลำดับที่ 2 นางสาวสิรินันท์ เพศหญิง อายุ 21 เกรดเฉลี่ยสะสม 3.15 เกรดวิชาสถิติเบื้องต้น B ลำดับที่ 3 นางสาวหทัยทิพย์ เพศหญิง อายุ 19 เกรดเฉลี่ยสะสม 3.17 เกรดวิชาสถิติเบื้องต้น C ลำดับที่ 4 นางสาววรนุช เพศหญิง อายุ 20 เกรดเฉลี่ยสะสม 3.21 เกรดวิชาสถิติเบื้องต้น B ลำดับที่ 5 นายเทิดไทย เพศชาย อายุ 20 เกรดเฉลี่ยสะสม 3.80 เกรดวิชาสถิติเบื้องต้น A ลำดับที่ 6 นางสาวปัทมา เพศหญิง อายุ 21 เกรดเฉลี่ยสะสม 2.97 เกรดวิชาสถิติเบื้องต้น B ลำดับที่ 7 นายวีรยุทธ์ เพศชาย อายุ 19 เกรดเฉลี่ยสะสม 1.74 เกรดวิชาสถิติเบื้องต้น C ลำดับที่ 8 นางสาวเดือนเพ็ญ เพศหญิง อายุ 24 เกรดเฉลี่ยสะสม 2.18 เกรดวิชาสถิติเบื้องต้น D ลำดับที่ 9 นางสาวนิสาชน เพศหญิง อายุ 20 เกรดเฉลี่ยสะสม 2.63 เกรดวิชาสถิติเบื้องต้น C ลำดับที่ 10 นายสาธิต เพศชาย อายุ 18 เกรดเฉลี่ยสะสม 2.32 เกรดวิชาสถิติเบื้องต้น C
มีวิธีการแจกแจงความถี่โดยแบ่งช่วงอายุออกเป็น 2 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 หาความแตกต่างระหว่างอายุสูงสุดและต่ำสุดได้เท่ากับ 24 ลบ 18 เท่ากับ 6 ขั้นตอนที่ 2 กำหนดช่วงอายุที่จะแบ่งว่าเป็นกี่ช่วง ในที่นี้จะแบ่งช่วงอายุออกเป็น 3 และ 4 ช่วง เนื่องจากความแตกต่างระหว่างอายุของนักศึกษามีไม่มากนัก 2.1 ถ้าแบ่งอายุเป็น 3 ช่วง จะหารด้วย 3 คือ 6 หาร 3 เท่ากับ 2 แต่ละช่วงจะห่างกัน 2 2.2 ถ้าแบ่งอายุเป็น 4 ช่วง จะหารด้วย 4 คือ 6 หาร 4 เท่ากับ 1.5 แต่ละช่วงห่างกัน 1 เพราะ 1.5 ไม่สอดคล้องกับอายุจริง เมื่อแจกแจงความถี่ของอายุนักศึกษาตามวิธีที่ได้อธิบายไปแล้ว จะได้ผลสรุปตามตารางดังนี้ ช่วงอายุ 18-19 ปี ความถี่ 3 ร้อยละ 30 ช่วงอายุ 20-21 ปี ความถี่ 5 ร้อยละ 50 ช่วงอายุ 22-23 ปี ความถี่ 1 ร้อยละ 10 ช่วงอายุ 24-25 ปี ความถี่ 1 ร้อยละ 10 รวมความถี่ 10 ร้อยละ 100 ตาราง 2.2 แจกแจงความถี่แต่ละช่วงห่างกัน 1 แบบที่ 2 ช่วงอายุ 17-18 ปี ความถี่ 1 ร้อยละ 10 ช่วงอายุ 19-20 ปี ความถี่ 5 ร้อยละ 50 ช่วงอายุ 21-22 ปี ความถี่ 3 ร้อยละ 30 ช่วงอายุ 23-24 ปี ความถี่ 1 ร้อยละ 10 รวมความถี่ 10 ร้อยละ 100 ตาราง 3.1 แจกแจงความถี่แต่ละช่วงห่างกัน 2 แบบที่ 1 ช่วงอายุ 18-20 ปี ความถี่ 6 ร้อยละ 60 ช่วงอายุ 21-23 ปี ความถี่ 3 ร้อยละ 30 ช่วงอายุ 24-26 ปี ความถี่ 1 ร้อยละ 10 รวมความถี่ 10 ร้อยละ 100 ตาราง 3.2 แจกแจงความถี่แต่ละช่วงห่างกัน 2 แบบที่ 2 ช่วงอายุ 17-19 ปี ความถี่ 3 ร้อยละ 30 ช่วงอายุ 20-22 ปี ความถี่ 6 ร้อยละ 60 ช่วงอายุ 23-25 ปี ความถี่ 1 ร้อยละ 10 รวมความถี่ 10 ร้อยละ 100 2. แจกแจงความถี่ของนักศึกษาทีละ 2 ลักษณะ ช่วงเกรดเฉลี่ยสะสม 1.50 ถึง 1.99 D1 รวม 1 2.00 ถึง 2.49 B1 C1 รวม 2 2.50 ถึง 2.99 B1 C1 รวม 2 3.00 ถึง 3.49 B3 รวม 3 3.50 ถึง 4.00 A2 รวม 2 รวม A2 B5 C2 D1 รวม 10 ผมทำตารางแจกแจงความถี่ทั้งสองแบบออกมา ก็เพื่อให้เพื่อนๆและอาจารย์ช่วยออกความเห็นว่าควรใช้ตารางไหนในการแจกแจงความถี่ เนื่องจากผลการแจกแจงความถี่ที่ได้จะแตกต่างกัน ในความเห็นของผมคิดว่า ตารางที่ 3.2 ซึ่งแจกแจงความถี่ของช่วงอายุ 17-19 ปี 20-22 ปี และ 23-25 ปี น่าจะดีกว่าหากเรานำผลการแจกแจงความถี่ไปใช้ในการวิเคราะห์เรื่องอื่นๆต่อไป เช่น การหาอายุเฉลี่ยของนักศึกษา และการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของอายุนักศึกษา ทั้งนี้เพราะนักศึกษาที่มีอายุน้อยที่สุดและมากที่สุดเป็นจุดกึ่งกลางของช่วงอายุแรกและสุดท้ายพอดี ซึ่งน่าจะแสดงความเป็นตัวแทนที่ดีของข้อมูลที่นำมาใช้วิเคราะห์มากกว่า
ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้แจกแจงความถี่ด้วย ว่าต้องการความถี่ในช่วงอายุไหนเป็นสำคัญ แต่ประเด็นเรื่องการนำผลแจกแจงความถี่ไปใช้ในการวิเคราะห์เรื่องอื่นๆ ต่อไปนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เช่นในการหาอายุเฉลี่ยของนักศึกษา โดยทั่วไปเราคงจะสรุปไม่ได้ว่าตารางแจกแจงความถี่แบบไหนดี หรือเหมาะสมกว่ากัน แต่ก็อาจจะเปรียบเทียบอายุเฉลี่ยที่หาได้จากตารางแต่ละแบบ กับอายุเฉลี่ยของอายุนักศึกษาแต่ละคนโดยตรง แล้วดูว่าอายุเฉลี่ยของนักศึกษาที่ได้จากตารางแจกแจงความถี่ของตารางไหน ใกล้เคียงกับอายุเฉลี่ย การแจกแจงความถี่ที่ได้จากตารางแบบนั้น ก็น่าจะดีกว่า
รับทราบครับ
จากตารางข้อมูลนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนวิชาสถิติวิเคราะห์ของวรนุชและตารางแจกแจงความถี่อายุนักศึกษาจากประโยชน์ ผมได้คำนวณหาอายุเฉลี่ยของนักศึกษาแต่ละคนจากตารางของวรนุชและค่าเฉลี่ยอายุนักศึกษาจากทั้ง 4 ตารางของประโยชน์ ได้สรุปไว้ในตารางที่แจกไปพร้อมกับตารางแจกแจงความถี่ของประโยชน์เมื่อต้นชั่วโมงดังนี้ครับ
1. การคำนวณอายุเฉลี่ยของนักศึกษาแต่ละคนจากตารางที่ 1 ดังสูตร x bar เท่ากับ sum x ส่วน n เมื่อ x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต sum x คือผลบวกของข้อมูลทุกค่า n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด x bar เท่ากับ 22 บวก 21 บวก 19 บวก 20 บวก 20 บวก 21 บวก 19 บวก 24 บวก 20 บวก 18 หารด้วย 10 เท่ากับ 204 ส่วน 10 ได้ผลลัพธ์ x bar เท่ากับ 20.4 2. คำนวณค่าเฉลี่ยจากตารางที่ 2.1 ช่วงคะแนน 18 ถึง 19 20 ถึง 21 22 ถึง 23 24 ถึง 25 ที่ความถี่ 3 5 1 1 ตามลำดับ เมื่อคำนวณจุดกึ่งกลางอันตรภาคชั้น 18 บวก 9 หาร 2 เท่ากับ 18.5 20 บวก 21 หาร 2 เท่ากับ 20.5 22 บวก 23 หาร 2 เท่ากับ 22.5 24 บวก 25 หาร 2 เท่ากับ 24.5 ผลรวมค่าความถี่และจุดกึ่งกลางอันตรภาคชั้นเท่ากับ 55.5 102.5 22.5 24.5 รวมทั้งหมดเป็น 205 และค่าความถี่รวมหรือ n เท่ากับ 10 เมื่อ x bar เท่ากับ sum fx ส่วน n ค่าที่ได้จะได้เท่ากับ 205 ส่วน 10 ผลที่ได้เท่ากับ 20.5 3. คำนวณค่าเฉลี่ยจากตารางที่ 2.2 ช่วงคะแนน 17 ถึง 18 19 ถึง 20 21 ถึง 22 23 ถึง 24 ค่าความถี่ 1 5 3 1 ค่าความถี่รวมหรือ n เท่ากับ 10 เมื่อคำนวณจุดกึ่งกลางอันตรภาคชั้นจะได้ 17 บวก 18 หาร 2 เท่ากับ 20.5 19 บวก 20 หาร 2 เท่ากับ 19.5 21 บวก 22 หาร 2 เท่ากับ 21.5 23 บวก 24 หาร 2 เท่ากับ 23.5 ผลรวมความถี่และจุดกึ่งกลางอันตรภาคชั้นเท่ากับ 17.5 97.5 64.5 23.5 ผลรวมทั้งหมด 203 เมื่อแทนค่าในสูตร x bar เท่ากับ sum fx ส่วนด้วย n เท่ากับ 203 หาร 10 เท่ากับ 20.3 4. คำนวณค่าเฉลี่ยจากตารางที่ 3.1 ช่วงคะแนน 18 ถึง 20 21 ถึง 23 24 ถึง 26 ค่าความถี่ 6 3 1 ค่าความถี่รวมหรือ n เท่ากับ 10 เมื่อคำนวณจุดกึ่งกลางอันตรภาคชั้น 18 บวก 20 หาร 2 เท่ากับ 19 21 บวก 23 หาร 2 เท่ากับ 20 24 บวก 26 หาร 2 เท่ากับ 25 ผลรวมความถี่และจุดกึ่งกลางอันตรภาคชั้น เท่ากับ 114 66 25 ผลรวมทั้งหมด 205 เมื่อแทนค่าในสูตร x bar เท่ากับ sum fx ส่วน n เท่ากับ 205 หารด้วย 10 จะได้ 20.5 5. คำนวณค่าเฉลี่ยจากตารางที่ 3.2 ช่วงคะแนน 17 ถึง 19 20 ถึง 22 23 ถึง 25 ค่าความถี่ 3 6 1 ค่าความถี่รวมหรือ n เท่ากับ 10 จุดกึ่งกลางอันตรภาคชั้นคำนวณได้ 17 บวก 19 หาร 2 เท่ากับ 18 20 บวก 22 หาร 2 เท่ากับ 21 23 บวก 25 หาร 2 เท่ากับ 24 ผลรวมความถี่และจุดกึ่งกลางอันตรภาคชั้นเท่ากับ 54 126 25 รวมทั้งหมด 204 เมื่อแทนค่าในสูตร x bar เท่ากับ sum fx ส่วน n เท่ากับ 204 หารด้วย 10 ได้ 20.4 ตารางที่ 4 เปรียบเทียบอายุเฉลี่ยของนักศึกษาจากแต่ละตาราง วิธีคำนวณ 1. คำนวณจากอายุของนักศึกษาแต่ละคน อายุเฉลี่ย 20.4 ปี 2. คำนวณจากตารางแจกแจงความถี่ 4 ช่วงอายุแบบที่ 1 อายุเฉลี่ย 20.5 ปี 3. คำนวณจากตารางแจกแจงความถี่ 4 ช่วงอายุแบบที่ 2 อายุเฉลี่ย 20.3 ปี 4. คำนวณจากตารางแจกแจงความถี่ 3 ช่วงอายุแบบที่ 1 อายุเฉลี่ย 20.5 ปี 5. คำนวณจากตารางแจกแจงความถี่ 3 ช่วงอายุแบบที่ 2 อายุเฉลี่ย 10.4
จากตารางเปรียบเทียบอายุเฉลี่ยนักศึกษาที่คำนวณโดยใช้ตารางแจกแจงความถี่แบบต่างๆ กับที่คำนวณโดยตรงจากอายุของนักศึกษาแต่ละคนซึ่งแจกไปแล้ว ผมขอสรุปเบื้องต้นดังนี้ครับ 1. ค่าเฉลี่ยที่มาจากตารางแจกแจงความถี่ที่มีจำนวนช่วงความถี่มากกว่าย่อมมีความถูกต้อง และเชื่อถือได้มากกว่าค่าเฉลี่ยที่มาจากตารางแจกแจงความถี่ที่มีจำนวนช่วงความถี่น้อยกว่า 2. ค่าเฉลี่ยที่มาจากตารางแจกแจงความถี่สามารถนำมาใช้แทนค่าเฉลี่ยที่หามาจากข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาโดยตรงได้
ข้อสรุปของสาธิตมีความน่าสนใจมาก มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ในกรณีที่มีข้อมูลจำนวนมาก ความแตกต่างหรือการกระจายข้อมูลที่มีไม่มาก และที่สำคัญคือไม่มีข้อมูลซึ่งมีค่าสูงหรือต่ำผิดปกติอยู่ในข้อมูลชุดนั้นๆ เอาละคนต่อไปเลย
ในส่วนของการอธิบายเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน และฐานนิยม ดิฉันขอนำเสนอด้วยสื่อการสอนค่ะ การอธิบายการหาค่าฐานนิยม มัธยฐาน ค่าเฉลี่ย พิสัย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าเหล่านี้สามารถให้ข้อมูลเชิงตัวเลขเกี่ยวกับการกระจายของชุดข้อมูล โดยที่ฐานนิยม มัธยฐาน และค่าเฉลี่ยนั้นจัดอยู่ในการวัดค่าแนวโน้มเข้าสู่จุดกึ่งกลาง ส่วนพิสัย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั้นจัดอยู่ในการวัดค่าการกระจาย เริ่มจากการหาค่าในการวัดค่าแนวโน้มเข้าสู่จุดกึ่งกลางก่อน จากตัวอย่างข้อมูลค่าน้ำหนักทั้ง 9 คนดังนี้ สังเกตได้จากค่าที่มีซ้ำกันมากที่สุดนั่นคือฐานนิยม ซึ่งจากชุดข้อมูลค่าน้ำหนัก 30 กิโลกรัมมีมากที่สุดถึง 3 ค่า ดังนั้นค่าฐานนิยมเท่ากับ 30 ตามด้วยค่ามัธยฐาน คือค่าข้อมูลที่อยู่ตรงตำแหน่งกึ่งกลางของลำดับชุดข้อมูล การจัดลำดับข้อมูลก่อนหาค่ามัธยฐาน คือขั้นตอนแรกที่ต้องปฏิบัติ โดยปกติเราจะเรียงลำดับชุดข้อมูลจากข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุดไปหาข้อมูลที่มีค่ามากที่สุด ค่ามัธยฐานหรือจุดกึ่งกลางของลำดับชุดข้อมูลก็จะปรากฏชัดเจนและแม่นยำ โดยในที่นี้จุดกึ่งกลางของชุดข้อมูลคือ 30 เมื่อนำมาจัดเรียงลำดับในกรณีที่ชุดข้อมูลมีจำนวนมาก เพื่อให้การหาค่ามัธยฐานเป็นไปอย่างรวดเร็ว โดยการใช้สูตร n บวก 1 หารด้วย 2 กำหนดให้ n เป็นจำนวนทั้งหมดของค่าข้อมูล ในที่นี้ n หาได้จากจำนวนค่าข้อมูลน้ำหนักทั้งหมดในชุดข้อมูลตัวอย่างคือ 9 เมื่อแทนค่าในสูตรแล้วจะได้ 9 บวก 1 หาร 2 ได้ค่ากลางคือ 10 หาร 2 ผลการหาค่าจุดกึ่งกลางของลำดับข้อมูลคือ ค่าข้อมูลลำดับที่ 5 เมื่อตรวจสอบในตารางตัวอย่างข้อมูลก็คือ ค่าน้ำหนัก 30 กิโลกรัม เมื่อนับจากด้านล่าง ในกรณีที่จำนวนค่าข้อมูลเป็นจำนวนคู่ นั่นคือผลรวมตัวเศษ หรือค่ากลางจะเป็นจำนวนคี่ การหาค่ามัธยฐานก็ยังสามารถทำได้ เมื่อคำนวณด้วยสูตร n บวก 1 หารด้วย 2 แล้ว จะได้จุดกึ่งกลางเท่ากับ 5.5 ซึ่งไม่ปรากฏในตำแหน่งใด อนุมานได้ว่ามีจุดกึ่งกลาง 2 ตำแหน่ง วิธีที่จะทำให้ได้คำตอบคือ การนำค่าจุดกึ่งกลางทั้งสองมารวมกันแล้วหารด้วย 2 ซึ่งเราจะได้ 30 บวก 31 หารด้วย 2 คำตอบคือ ค่าจุดกึ่งกลางหรือมัธยฐานเท่ากับ 30.5 และลำดับสุดท้ายของการวัดค่าแนวโน้มเข้าสู่จุดกึ่งกลาง ก็คือค่าเฉลี่ยที่เป็นอีกหนึ่งชื่อของค่าเฉลี่ยเลขคณิต การหาค่าเฉลี่ยทำได้โดย ผลรวมของค่าข้อมูลทั้งหมด หารด้วยค่าข้อมูลทั้งหมด ดังสูตร sum xi หารด้วย n เมื่อมีชุดข้อมูลตัวอย่างที่ต้องการหาค่าเฉลี่ย จะแทนค่าด้วย x bar เมื่อแทนค่าเป็นตัวเลขแล้ว ผลรวมของค่าข้อมูลทั้งหมดจะได้ 416 หาร 10 ค่าเฉลี่ยที่ได้หรือ x bar เท่ากับ 41.6 เมื่อลองเปรียบเทียบอย่างง่ายระหว่างค่ามัธยฐานกับค่าเฉลี่ย ทั้งที่สองอย่างนี้เป็นการวัดค่ากลาง แต่มีวิธีที่ต่างกัน โดยพิจารณาจากตัวอย่างข้อมูลขนาดเล็กนี้ ค่ามัธยฐานหมายถึงจุดกลางทางกายภาพของข้อมูล ดังนั้นสำหรับข้อมูลชุดนี้ ค่ามัธยฐานจะเป็น 11 ค่าเฉลี่ยอนุมานได้ว่าเป็นจุดสมดุลของข้อมูล เมื่อคำนวณค่าเฉลี่ยจากชุดข้อมูลนี้จะได้ 9 หากตัวอย่างชุดข้อมูลเหล่านี้มีน้ำหนักเท่ากัน นี่คือตำแหน่งที่กระดาน 6 จะเกิดความสมดุล จากนี้จะอธิบายการวัดค่าการกระจาย ที่มีค่าพิสัยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เริ่มจากค่าพิสัยเป็นเพียงการหาค่าโดยใช้ค่าที่มากที่สุดลบด้วยค่าที่น้อยที่สุด ค่าพิสัยสามารถบอกให้ทราบถึงปริมาณพื้นที่ที่มีการกระจาย ดังข้อมูลตัวอย่างในตอนต้น ค่าพิสัยที่มีค่ามากที่สุดคือ 72 ลบด้วยค่าที่น้อยที่สุดคือ 15 ผลลัพธ์ที่ได้คือ 57 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั้นทำได้โดยการใช้สูตรดังนี้ S เท่ากับ square root ของผลรวมของผลต่างยกกำลังสองหารด้วยจำนวนค่าข้อมูลลบ1สูตรอาจดูเหมือนซับซ้อน แต่การคำนวณหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั้นไม่ได้ยากเกินไป กำหนดให้ S เท่ากับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน xi เท่ากับข้อมูลแต่ละตัว xi ลบ x bar เท่ากับข้อมูลแต่ละตัวลบด้วยค่าเฉลี่ย xi ลบ x bar ยกกำลังสองเท่ากับข้อมูลแต่ละตัวลบด้วยค่าเฉลี่ยยกกำลังสอง เมื่อค่า xi หรือข้อมูลแต่ละตัวมีดังตาราง ควรเริ่มหาค่า x bar หรือค่าเฉลี่ยก่อน เป็นไปตามสูตรการหาค่าเฉลี่ย sum xi หารด้วย n เมื่อผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนค่าข้อมูลทั้งหมดจะได้ x bar เท่ากับ 3.4 เพื่อนำไปหาค่าตัวเศษของสูตรต่อไป เมื่อได้ค่า x bar แล้วจึงหาค่า xi ลบ x bar จากนั้นนำผลลัพธ์มายกกำลังสอง เข้าสู่ขั้นตอนหาผลรวมของผลลัพธ์ยกกำลังสอง ตัวเลขที่มีค่าติดลบเมื่อนำมาคำนวณอาจทำให้ทิศทางของข้อมูลคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดค่าที่หักล้างกัน จึงต้องนำมายกกำลังสอง จะได้ผลรวมเท่ากับ 75.2 และเมื่อนำมาแทนค่าในสูตร จะได้ s เท่ากับ square root 75.2 หารด้วย 5 ลบ 1 เลข 5 คือจำนวนค่าข้อมูลทั้งหมด เมื่อทำการคำนวณ s เท่ากับ square root 75.2 หารด้วย 4 เท่ากับ square root 18.8 และเมื่อ 18.8 ถอด square root แล้วจะได้ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือ s เท่ากับ 4.336 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสามารถบอกอะไรได้ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสามารถบอกให้ทราบถึงค่าของข้อมูลในชุดข้อมูลนั้นมีค่าใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยเพียงใด ดังตัวอย่างส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานขนาดเล็กนี้ แสดงถึงความแปรปรวนเล็กน้อยสำหรับชุดข้อมูลที่กำหนดจะมีค่าหลายค่าที่ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยมากขึ้น ซึ่งทำให้มีการกระจายน้อย ข้อมูลก็จะอยู่เป็นกลุ่มก้อน กระจุกกันใกล้ค่าเฉลี่ย ในทางตรงกันข้าม ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่สูง แสดงถึงความแปรปรวนจำนวนมากของชุดข้อมูลที่กำหนด กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ จะมีค่าข้อมูลจำนวนมากที่อยู่ไกลจากค่าเฉลี่ย ซึ่งทำให้เกิดการกระจายมากขึ้น ความแปรปรวนมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน โดยสังเกตจากความแตกต่างไม่กี่จุด ระหว่างสองสูตรนี้ คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเกี่ยวข้องกับการหารากที่2ในการคำนวณ ส่วนความแปรปรวนจะไม่มี square root หรือการหารากที่2และในส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะแสดงเป็น s ไม่ยกกำลัง สำหรับความแปรปรวน s จะยกกำลังสอง ทั้งสองอย่างนี้สามารถอ้างถึงตัวอย่างความแปรปรวนและตัวอย่างค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานให้ทราบได้ จบแล้วค่ะ สามารถสอบถามข้อสงสัยได้นะคะ ตรงข้อเปรียบเทียบระหว่างค่าเฉลี่ยกับค่ามัธยฐาน เกิดข้อสงสัยว่าคำนวณยังไงถึงได้ 9 จ๊ะ ถ้าลองสังเกตให้ดีว่าค่าข้อมูลที่นำมาคำนวณ คือค่าที่มีสัญลักษณ์บ่งชี้ แสดงถึงค่าที่ตรวจพบ จากนั้นก็นำมาคำนวณตามสูตรการหาค่าเฉลี่ย x bar เท่ากับ sum xi หารด้วย n ได้เลยจ้ะ อ๋อ ใช่เลย เมื่อ1บวก5บวก11บวก13บวก15ก็จะได้45หาร5จุดกึ่งกลางจึงเป็น9เป็นจุดลับสมองนิดนึง <laughs>
เอาละ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมครับ
ผมครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่า Standard Deviation ใช้ในกรณีไหน และต้องได้ค่าเท่าใดถึงจะดีครับ
ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเอาไว้เป็นตัวช่วยในการอ่านค่าเฉลี่ย หรือค่ามีน กรณีค่ามีนเท่ากัน ให้ดูค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานต่อ เพราะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คือขนาดความแตกต่างโดยเฉลี่ยของข้อมูลที่แตกต่างไปจากค่าเฉลี่ยโดยเฉลี่ย การนำไปใช้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ใช้ ถ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใกล้ศูนย์แสดงว่ามีการกระจายน้อย แต่ถ้าเข้าใกล้หนึ่งแสดงว่าการกระจายของข้อมูลชุดนั้นใกล้เคียงกับโค้งปกติ หมดเวลาแล้ว วันนี้เอาเท่านี้ก่อน